สมชายหัวหน้าแผนกไอทีโดนเจ้านายไล่ออกกลางคันในวัย ห้าสิบ สมชายรู้สึกไม่เป็นธรรมจะขู่ฟ้องกรมแรงงานให้ได้รับเงินชดเชย เจ้านายถามว่าถ้าฟ้องกรมแรงงานผมจะตั้งทนายให้ทำให้คดียืดเยื้อไป สิบ ปี แต่ถ้าคุณลาออกเองผมจะให้เงินเดือนล่วงหน้า สาม เดือน สมชายไม่พอใจเตะประตูจนพังแล้วเดินจากไป ปล่อยให้เจ้านายทำหน้าระห้อย มองไปที่ประตูที่เป็นรูกว้าง พอสมชายถึงบ้านวางข้าวของด้วยความหงุดหงิด เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อน เรื่องบันเทิงยังไม่จบ จู่ๆพ่อก็ล้มหัวฟาดในห้องน้ำทำให้สมชายและภรรยาที่รักต้องช่วยกันหามส่งโรงพยาบาล หมอบอกกับสมชายว่ายังดีพ่อแค่ช้ำร่างกายนิดหน่อยแต่ พอเราสแกนในเครื่อง ซี ที แล้ว พ่อของคนมีเชื้อมะเร็งลุกลามอยู่ในระยะ สอง ยังพอมีโอกาสรักษาได้ กระเป๋าสะพายข้างของสมชายค่อยๆ ตกจากไหล่ โดยมีภรรยาเข้ามาประคองไว้ ก่อนร่างสมชายจะร่วงลงกับพื้น ถึงบ้านสมชายกับภรรยาของตนคุยกันถึงเงินที่ต้องใช้รักษาคุณพ่อ สมชายรู้ตัวดีว่าต้องใช้เงินอีกมาก แต่ตนกลับโดนเจ้านายไล่ออกไปแล้ว สมชายไม่อยากให้ภรรยารู้เรื่อง เลยบอกว่าสมชายจะรับหน้าที่นี่เอง โดยภรรยาของตนไม่รับรู้เรื่องนี้เลย สมชายพยายามร่อนใบสมัครงานไปทั่ว แต่ทุกบริษัทคิดเห็นตรงกันหมดตรงที่ อายุปูนนี้แล้วกับตัวเลขเงินเดือนที่สูงขนาดนี้ เราจ้างพนักงานรุ่นใหม่ที่อยู่กับเราได้นานๆดีกว่า สมชายยังไม่ยอมแพ้ยังคงส่งใบสมัครต่อไป หลายวันผ่านไป สมชายเหนื่อยล้าจากแดดไทย จึงเข้าร้านกาแฟแถวนั้น สมชายสั่งน้ำอ่องปั่น แล้วระหว่างกำลังรออยู่นั่นเอง ก็มีชายวัยเกือบ หกสิบ มารับออเดอร์ หนึ่งศูนย์สาม จากเครื่องเล็กๆ แล้วพุ่งตัวออกไป สมชายสงสัยว่าอายุขนาดนี้ยังทำร้านได้อยู่หรอ จึงเข้าไปขวางชายวัยกลางคนคนนั้น ไรเดอร์คนนั้นถามสมชายว่าอยากทำงานหรอ สมชายงงว่ารู้ได้อย่างไร ไรเดอร์ที่เห็นสมชายใส่ชุดสูทและเอกสารพะรุงพะรัง ได้แต่ยิ้มให้แล้วยื่นนามบัตรให้แผ่นหนึ่ง ถ้าสนใจก็สมัครตามเบอร์นี้ได้เลย คนที่วิ่งเก่งๆในบริษัททำเงินได้ถึงวันละ สามพัน เชียวนะ ไรเดอร์สตาร์ทรถออกไป สมชายได้แต่ชั่งใจว่า เฮ้ย จริงเหรอวะ ตนครุ่นคิดว่านี่มันเงินเดือนสูงกว่าตนถึงสองเท่าเลยนะ สมชายไม่รอช้า รีบตามที่อยู่ในนามบัตรไป สมชายซื้อเสื้อสีเขียวทันที พร้อมเช่ามอไซค์ไฟฟ้าตัวใหม่ เขาอบรมวิธีการใช้ระบบอย่างไม่ขาด ทำให้สมชายพร้อมเผชิญกับเงินเกือบแสนแล้ว แต่ความเป็นจริงนั้นไม่ง่ายเลย เพราะสมชายไม่คุ้นชินกับทาง และวัยขนาดนี้สายตาก็มองไม่ค่อยเห็น มักโดนรถเก๋งและมอไซค์บีบแตรใส่ ทั้งวันเขาไปส่งช้า โดนลูกค้า complain และสรุปวันนี้สมชายได้เพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท สมชายเริ่มตระหนักแล้วว่านี้อาจจะไม่ใช่หนทางของเขา สมชายเมื่อยล้ามาทั้งวัน แต่ยังไม่วายเปลี่ยนเสื้อสีเขียวออกแล้วใส่สูทผูกไทก่อนเข้าบ้าน เพื่อให้ภรรยาไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้ พอถึงบ้านภรรยานั่งดักอยู่ที่โต๊ะกินข้าว เดินเข้ามาดมกลิ่นตัวสมชาย ปรากฏว่าเสื้อของสมชายยังหอมอยู่เหมือนเดิม ภรรยาหยิบกระเป๋าสะพายมาแล้วเปิดดู ก็เห็นว่ามีเสื้อไรเดอร์ของเขาอยู่ด้านใน เปิ้ลภรรยาสมชาย วันนี้ไปวันนี้อยากเซอร์ไพรส์แฟน ด้วยการซื้อกระเพราหมูสับไปฝาก แต่มาทราบภายหลังว่าสมชายไม่มาทำงานที่นี่สองสัปดาห์แล้ว ทั้งสองทะเลาะกันเสียงดังลั่น จนคนข้างบ้านชะเง้มองมาทางบ้านของสมชาย หลังจากที่ทั้งสองสงบลงแล้วก็นั่งปรับทุกข์กัน เปิ้ลออกตัวว่าสามีทำงานเลี้ยงตนให้สุขสบายมาตลอด ตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ตนต้องหางานทำบ้างเพื่อลดภาระของทั้งสอง สมชายน้ำตาหลั่งริน ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ตนจะมีภรรยาที่ดีแบบนี้ เขาต้องไม่ทำให้เปิ้ลลำบากอีก ทั้งสองช่วยกันทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาอาการของพ่อและค่าผ่อนบ้าน สมชายเริ่มตระหนักว่าเส้นทางที่ตนได้รับมอบหมายให้ไปส่งนั้นเสียเวลาเป็นอย่างมาก สมชายเรียนใช้วิชาไอทีที่เคยทำมาก่อนทั้งชีวิต เพื่อเขียนโค้ดการรันออเดอร์ให้คนที่ต้องผ่านเส้นนี้แวะรับได้หลาย ๆ ที่แบบไม่เสียเวลา สมชายเสนอบริษัทไปทำให้บริษัทสีเขียวเห็นชอบกับความคิดนี้ นอกจากจะทำให้ประหยัดเวลามากขึ้น ยังลดต้นทุนลงไปอีกทำให้ไรเดอร์ทุกคนมีรายได้ที่มากขึ้น บริษัทสีเขียวไม่รอช้าขอซื้อโค้ดอันนี้ของสมชาย เขาเสนอให้สมชายเรียกได้เท่าที่ต้องการให้สมน้ำสมเนื้อ สมชายเขียนไป เท่าไหร่นั้นไม่มีใครรู้ แต่เจ้าของเติมศูนย์ให้อีกตัวในตอนท้าย เรื่องนี้ไปเข้าหูบริษัทเก่าที่ไล่สมชายออก จึงเสนอว่าลอมให้สมชายกลับมาทำงานที่เดิม สมชายได้แต่ยิ้มเยาะแล้วชูเช็คใบนั้นให้กับเจ้านายเก่าของเขาดู แล้วบอกทิ้งท้ายว่า ถ้าต้องการผมตอนนี้ ผมขอเลขศูนย์อีกตัวต่อท้ายเช็คใบนี้นะ สมชายเดินจากไปอย่างเท่ พร้อมกับใส่แว่นดำ เตรียมตัวจะไปรับพ่อที่อยู่โรงพยาบาลกลับมาอยู่ด้วย และเรื่องราวของสมชายก็จบลง ขอให้ทุกคนอย่ายอมแพ้และมีความสุขกับอาชีพที่ตนทำ เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่อง Upstream